สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า108นะครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของ 25 อันดับเมืองที่สกปรกที่สุดในโลกเป็น part ที่ 2 นั่นเองครับจะมีเมืองอะไรกันบ้างก่อนจะรับชมกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่า108ของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลย อันดับที่ 14 เมืองมอสโกประเทศรัสเซียคะแนน 43.2 คะแนน มอสโกเป็นเมืองของประเทศรัสเซียซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกมอสโกยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการเงินการศึกษาและการเดินทางของประเทศในเมืองนี้คุณสามารถจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ 3,000 ดอลลาร์ต่อเดือนโดยคุณภาพที่ไม่มีน้ำสะอาด ในเมืองที่มีระดับมลพิษทางอากาศมากมายซึ่งทำให้เกิดปัญหาสุขภาพปอดการใช้ชีวิตในเมืองนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากไม่ได้สวยหรูเหมือนอย่างที่เราคิดเอาไว้ฮะ อันดับที่ 15 เมืองวากาดูกูประเทศบูกินาฟาโซคะแนน 43.4 คะแนน วากาดูกูเป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศบูกินาฟาโซซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกและเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเมืองวากาดูกูเป็นศูนย์กลางด้านการบริหารคมนาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของประเทศมีอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารและสิ่งทอมีสนามบินนานาชาติมีสายรถไฟไปเมืองอาบิจานประเทศโกดิคัวและกายาทางตอนเหนือและมีทางด่วนไปเมืองมิอาเม่ประเทศไนเจอร์จากการศึกษาของธนาคารโลกที่ผ่านมานั้นแสดงให้เห็นว่าเมืองวากาดูกูมีอัตราการเกิดโรคมะเร็งและโรคทางเดินหายใจเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องสาเหตุมาจากมลพิษทางอากาศที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยเกือบ3เท่าที่องค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้และเมืองวากาดูกูยังต้องเผชิญหน้ากับการจัดการของเสียและระบบสุขาภิบาลอีกด้วย อันดับที่ 16 เมืองบามาโกประเทศมาลีคะแนน 43.7 คะแนน บามาโกเป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศมาลีซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกและเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเมืองบามาโกในอดีตเคยเป็นแหล่งผลิตและค้าทองคำให้กับอาณาจักรต่างๆที่อยู่รายรอบแม่น้ำไนเจอร์แต่ปัจจุบันเป็นเมืองท่าริมแม่น้ำเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางเรือและอุตสาหกรรมต่างๆมีการเติบโตของประชากรอย่างรวดเร็วควบคู่ไปกับมลพิษต่างๆในเมืองประสบปัญหาด้านสุขภาพและสุขอนามัยภัยแล้งได้ก่อให้เกิดการย้ายถิ่นจากชนบทไปสู่เมืองหลวงซึ่งนำมาด้วยปัญหาการบริหารจัดการน้ำและด้านสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่ลงอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ 17 เมืองปอยนัว ประเทศคองโก คะแนน 43.8 คะแนน ปอยนัว เป็นเมืองหนึ่งของประเทศคองโก ซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคแอฟริกากลาง เมืองปอยนัวต้องทนทุกข์ทรมานจากมลพิษทางอากาศ ซึ่งเกิดจากยานพาหนะ และการปนเปื้อนของน้ำประปาที่ไม่สะอาด เน่าเสีย ส่งผลต่อสุขภาพและสุขอนามัยของคนเมืองนี้เป็นอย่างมาก อันดับที่ 18 เมืองโลเม ประเทศโตโก คะแนน 44.1 คะแนน โลเม เป็นเมืองหลวงของประเทศโตโก ซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก เขตที่ราบสูงกินี เมืองโลเม เป็นศูนย์กลางการปกครองและการอุตสาหกรรมของประเทศ มีท่าเรือสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศก็คือ กาแฟ โกโก้ โกปรา และแก่นปาล์ม นอกจากนั้นยังมีโรงกลั่นน้ำมันอีกด้วย น้ำและการจัดการของเสียได้กลายเป็นหนึ่งในปัญหาหลักของประเทศ ประชากรส่วนใหญ่ยังอยู่ได้โดยปราศจากน้ำและการสุขาภิบาลที่ดี ปัญหาน้ำท่วมในประเทศก็ยังเป็นที่ต้องแก้ไขอยู่ครับ อันดับที่ 19 เมืองโกนากรี ประเทศกินี คะแนน 44.2 คะแนน โกนากรี เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกินี ซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา โกนากรี เป็นเมืองท่าทางทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นศูนย์กลางทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การเงิน และวัฒนธรรมของประเทศ เมืองโกนากรีต้องประสบปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยของเด็กอ่อน อายุขัยของประชากรสั้นลง และการขาดน้ำที่สะอาด โกนากรีมุ่งเน้นการแก้ปัญหาไปที่เรื่องน้ำประปาและระบบสุขาภิบาล แต่ผลที่ออกมาไม่ประสบความสำเร็จมากนัก อันดับที่ 20 เมืองนูแอกชอต ประเทศมอริเตเนีย คะแนน 44.7 คะแนน นูแอกชอต เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนีย ซึ่งเป็นประเทศทางตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา นอกจากนี้นูแอกชอตยังเป็นหนึ่งในเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทะเลทรายซาฮาราอีกด้วย เป็นศูนย์กลางการบริหารประเทศ และยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย เนื่องจากสภาพภูมิอากาศเป็นแบบทะเลทราย ภัยแล้ง และการบริหารจัดการน้ำจึงเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ น้ำมันและแร่เหล็กเป็นโอกาสที่จะเติบโตของอุตสาหกรรมหลักในประเทศ แต่ประชากรส่วนใหญ่ก็ยังทำเกษตรอยู่ ประเทศนี้จึงเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำและการสุขาภิบาลที่ดี อันดับที่ 21 เมืองเนียเม่ประเทศไนเจอร์ คะแนน 45 คะแนน เนียเม่เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไนเจอร์ ซึ่งเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล อยู่ทางใต้ของทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกาตะวันตก เมืองเนียเม่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไนเจอร์ เป็นเมืองศูนย์กลางการปกครอง วัฒนธรรมและเศรษฐกิจ เนียเม่เต็มไปด้วยมลพิษและของเสียต่างๆ ปัญหาด้านระบบสุขาภิบาลและน้ำดื่ม ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆตามมา ทำให้อายุขัยของประชากรที่นี่ลดลง เด็กประมาณ1 ใน 4 ตายก่อนอายุ 5 ขวบ อันดับที่ 22 เมืองลูอันดา ประเทศแองโกลา คะแนน 45.2 คะแนน ลูอันดา เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศแองโกลา ซึ่งเป็นประเทศทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกา เมืองลูอันดา ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทางมหาสมุทรแอตแลนติก เป็นเมืองท่าทางทะเล และเป็นศูนย์กลางการบริหารประเทศ ประชากรส่วนใหญ่ในลูอันดายากจน ขาดน้ำดื่ม น้ำที่ใช้ก็เน่าเสียสกปรก ระบบการจัดการน้ำและสุขาภิบาลที่ไม่ดีพอสำหรับเมืองนี้ ส่งผลให้เกิดการระบาดของอหิวาตกโรค และโรคระบาดต่างๆที่เกิดจากน้ำนั่นเองครับ อันดับที่ 23 เมืองมาปูโต ประเทศโมซัมบิก คะแนน 46.3 คะแนน มาปูโต เป็นเมืองหลวงของประเทศโมซัมบิก ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกา เมืองมาปูโต เป็นท่าเรือบนชายฝั่งมหาสมุทรอินเดีย สินค้าส่งออกหลักคือถ่านหิน ฝ้าย น้ำตาลทราย โลหะเคลือบโครเมียม ใยสับปะรด เนื้อมะพร้าวตากแห้งและไม้เนื้อแข็ง อุตสาหกรรมที่ผลิตในเมืองมีทั้งซีเมนต์ เครื่องปั้นดินเผา เฟอร์นิเจอร์ รองเท้าและยางพารา และมีโรงหลอมอลูมิเนียมด้วย มาปูโตต้องทนทุกข์ทรมานจากการขาดระบบสุขาภิบาลที่ดี การขาดระบบการกำจัดขยะมูลฝอย และการบำบัดน้ำเสีย ผลกระทบเหล่านี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของเมืองมาปูโต กองขยะบนถนนและน้ำเสียในแม่น้ำเยอะมากจนเห็นได้ชัด อันดับที่ 24 เมืองนิวเดลี ประเทศอินเดีย คะแนน 46.6 คะแนน นิวเดลี เป็นเมืองหลวงของประเทศอินเดีย ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของทวีปเอเชีย ในนิวเดลี คุณจะได้พบทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่มีชีวิตในน้ำ ไม่ว่าจะเป็นขยะมูลฝอย การไหลของน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลอง สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความสกปรก การเจริญเติบโตของโรคที่เกิดจากน้ำ อัตราการเจ็บป่วยของทารก สิ่งเหล่านี้พบได้ในนิวเดลีฮะ และก็มาถึงอันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับ กับอันดับที่ 25 เมืองพอร์ตฮาร์คอร์ต ประเทศไนจีเรีย คะแนน 46.8 คะแนน พอร์ตฮาร์คอร์ต เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำไนเจอร์ของประเทศไนจีเรีย ซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก เมืองพอร์ตฮาร์คอร์ตต้องเผชิญหน้ากับปัญหาการกำจัดขยะที่ยังปนเปื้อนในแม่น้ำสายสำคัญของประเทศ ส่งผลกระทบต่อประชาชนในเรื่องน้ำกินน้ำใช้เป็นอย่างมาก แม่น้ำสายนี้นอกจากจะเต็มไปด้วยขยะแล้ว ยังขาดการป้องกันการรั่วไหลของน้ำมันที่ปนเปื้อนในแม่น้ำและวิธีการทำความสะอาดอีกด้วยครับ จบลงไปแล้วนะครับกับ 25 อันดับเมืองที่สกปรกที่สุดในโลก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถบอกเราที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามกันด้วย วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่า108ของเรากันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ